จันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2568 ก็เดี๋ยวไปดูกันครับไป กำลังจะ คุยกับทาง ให้หมดเลย โอเคครับ โอเค ไม่ได้จะมีรอย
ขวาลงขวาลงนิดนึงขวาลงนิดนึง
ลงหน่อยครับ ลง
โอ้ยไม่ต้องตกฝาแล้วตกอันนั้นไปแล้ว
ฝาเลยได้เลย
โอเคนะ
โน้นมาอีกที พาไปกินข้าวเที่ยงเลยนะอร่อยอร่อย ไม่อร่อยเนี่ยไม่ได้นะ
เดี๋ยวลูกพี่ผมพาไปครับ ลูกพี่ ลูกพี่พาไป
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
วัดข้างล่างทีนี้
เพราะว่าเดี๋ยว ผมออกไปค่อยไปถ่ายรูป
ครับเดี๋ยวค่อยไปลงไปข้าง
รายงาน
ขยับตรงแนวก้อนหินใหญ่ซึ่งด้านนี้มันจะขุดไม่ได้ แต่ว่าสาย
ก็เลย ขยับ
ก็เลยปรับขยับลงมาหน่อยนึงปากมันก็จะลงมาอยู่ด้านล่างตรงโน้นทีเนี้ย
ไปดูข้างล่างกันพวกเรา
ไปเดี๋ยวลงไปดูแนวด้านล่างอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็
บนนี่
พึ่ง
จะมีอยู่นิดนึงช่วงบางช่วง
เลย ครับ
ที่ว่าเป็น
จะมีรอยขึ้นอยู่ด้านโน้นเมื่อวันก่อน
ข้างล่างนี่มีห้วยมีอะไรไหม
มีครับข้างล่างจะเป็น
ของไข่เข้แสดงว่ามีเข้เหรอก่อน
น่าจะเป็นไปได้เพราะ
<laughs>
รอบลงตามสภาพ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยรอยตีนมันน่ะ
นี่ เดินมา
นี่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ60เซนได้เนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยเดินมาจากตรงนี้ด้วย
รอยนี้นะ
ขึ้นไปนู่นแล้วมั้งครับนู่น
ประมาณ 60เซนได้ครับรอยช้าง เป็นช้างไปใช้ประโยชน์ที่ตรงอ่างเก็บน้ำของเราด้านหน้า
เห็นไหม
ปรับเรียบเมื่อกี้ผมก็ดูอยู่
ควรจะมีทางระบายหน่อยนึง นี่มันก็จะไหลออกก่อน
ค่อยไหลออก
ใช่ครับเพราะถ้าท่วมถ้าไม่มี ตรงนี้ก็ได้ครับหัวหน้าวัดด้านนี้ก็ได้เรายืนอยู่ด้านนี้โอ้ยมันติด นี่แหละเห็นไหมมันตันแล้วคนแก่แล้วไม่ได้ระบายไม่ได้อะไรก็เอามาใช้มันก็ฝืดจะเอาไปพิมพ์ต่อ ถ่ายแนวนอนโลดต้องแนวนอนมันจะได้ภาพมันจะได้นั่นแนวตั้งเวลามันพิมพ์ถ่ายรูปด้านนู้น ดึงยาว อีกกี่เมตรนะ3 เมตร 3 เมตรเนี่ยดึงไปนี่เลย
3 3
3 เมตร 40อ้าว
4 25อยู่นู่น
นี่ครับ 25 94
24 94 25 9 6 เมตร
ครับ
นี่มันอยู่ด้านล่างตอนนั้นแหละแต่ผมก็มาเช็คไว้ให้เขาแล้วแหละระดับ
โอเค
ตัวก้นล่างกับตัวกว้าง ตอนที่เช็คระดับผมเอามาส่องระดับวางไว้ให้ตอนนั้นนะ
เป็นขี้ช้างนะแต่ว่าน่าจะมาประมาณ 4-5 วันด้วยเนี่ย
ครับ
ใช่ปกติมันจะไข่อย่างนี้แหละไข่กลาง
อ๋อแล้วมัน
yes สวยงามครับ 13,000 ลูกบาศก์เมตร เยี่ยม นะครับ ก็เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราเดินทางออกนอกพื้นที่ ข้างชันหน่อย นู่นเขาเราไปขึ้น โอเค มาก โอเค